การเป็นสมาชิกของ STS Class จะได้รับอะไรบ้างครับ
สำหรับคนที่ตัดสินใจนะครับจะมาเรียนกับ STS เริ่มอย่างแรกเลย สถาบัน STS Trade Academy นะครับไม่ได้เป็นสถาบันที่เขาเรียกว่าเปิดคอร์สสอน แต่เป็นสมาชิก หนึ่ง ปีคำว่าเปิดคอร์สสอนหมายถึงอะไร เช่นมาเรียน สาม วัน ห้า วัน หนึ่ง เดือนจบตามคอร์ส อันนี้ไม่ใช่ เมื่อคุณตัดสินใจปุ๊บ คุณจะได้เรียนเลย หนึ่ง ปี จากการที่จ่ายมามีอายุสมาชิก หนึ่ง ปีนะครับเราได้เรียนอะไรบ้าง ได้เรียนการเทรดทองคำที่เป็นเฉพาะเจาะจง ก็คือแท่งเทียน ราคาเวลาเหมือนของ STS เลยที่คุณเห็นว่ากำไรภายใน ห้า นาที สิบห้า นาทีแบบนี้สำหรับคนใหม่ก็ได้ปูพื้นฐานตั้งแต่แรกเลยนะครับ มันคืออะไร เทรดทองคำคืออะไร เทรดผ่านแพลตฟอร์มอะไรนะครับ เอ็ม ดี โฟร์ เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับ ปูพื้นฐานให้หมด มีวิดีโอ shortcut ให้นะครับ สาม นาที ห้า นาที แล้วคุณก็สรุปมีทั้งโค้ชทั้ง สมาชิกของ STS ทั้งรุ่นพี่เนี่ยจะช่วยกันประคับประคองคุณไปนี่คือใน part แรกเรา และยังมีสิทธิพิเศษนะครับสำหรับสมาชิก STS คุณจะสามารถนะครับมา onsite ก็คือเป็นการเวิร์กช็อปนั่นเอง เจอโค้ชกดออเดอร์ให้ดูบรรยากาศต่างๆนะครับที่ออฟฟิศเราก็คือ STS Trade Academy นะครับมันนี้เป็นสงวนลิขสิทธิ์ให้สำหรับสมาชิกเท่านั้นไม่พออีเวนต์ต่างๆนะครับที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยเป็นการทำอีเวนต์เพื่อต่อยอดและเติบโตให้กับนักเทรดทุกคน พอคุณเรียนไปแล้วนะครับ คุณมีความสามารถระดับหนึ่งแล้ว คุณสามารถไปต่อได้โดยการเข้าโปรเจกต์ โปรเจกต์เราเนี่ยจะมีอะไรให้บ้างนะครับ ก็หนึ่งนะครับตามเงื่อนไขที่เราตกลงกันนะครับ มีเงื่อนไขภายใน แล้วเราก็จะได้แจ้งเตือน แจ้งเตือนเราไม่ใช่สัญญาณนะครับ แจ้งเตือนเราเขียนขึ้นมาเนี่ยหรือว่าทำตามหลักสูตร STS ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วลดการเฝ้าจอ ไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟนะครับ แจ้งเตือนมาปุ๊บคุณมีหน้าที่นะครับ เปิดขึ้นมาเปิดดูกราฟ แล้วก็รอกดออเดอร์ไปใน สามถึงห้า นาที แล้วปิดกำไรได้ แบบนี้จะลดเวลาการเทรดคุณมากนะครับ ต่อมานะพอคุณได้แจ้งเตือนไม่พอ เวลาเราจัดอีเวนต์จะเป็นอีเวนต์เฉพาะเจาะจงสำหรับกลุ่มโปรเจกต์กลุ่มโปรเจกต์เราสร้างขึ้นมานะครับ ไม่ใช่อีเวนต์ที่เป็นคอร์สเรียน แต่เป็นอีเวนต์เพื่อพัฒนาพวกคุณนะครับ จะมีเงื่อนไขต่างๆ อันนี้รายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน